สวัสด MM ีพ er, ่อแม่พี่น้องในเอฟซีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูปสาวมังสวิรัติบ้าบุษยไทยแต่คนตื่นมาเพิ่แล้วตื่นมาตั้งแต่สามโมงพี่น้องต้องฝากลูกมาให้เพิ่นตั้งแต่เช้าๆนี่

วันพี้องคอยต้มกแอนี้กำลัง e เกยบงานพี่น้องเป็นเป็นลมมหิดุ ก็เลยเห็นเ้าเยอะแยบเลยอันนี้ก็ไม่เห็นเห็น้องเฮ้ยใครถ้าใกล้ๆเห็นตื่นเ้อะคนเนาะกล้องมันแจ้ง สบายบันเด้อตต่เจ้าของต่อเอ้ามาต่อเอ้า

หแลนเอออมามใหม่พี่น้ OK นองเอยหมูใม่เนตเคยเห็ด 弄一个。 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เดี๋ยวนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพากันพักก่อนใช้คว้าอย่าพังเอกงานนะบอยเร็จพี่น้องเอง้ยนะวนหน้าก่อนพี่น้องมาด้เ๋ยทิมาจมพักเขา้าพักน้ำซอย่วิพี่น้องบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย พูดย <laughs> ังไม่ได้นอนกะวินเลยพี่น้องไอ้เพื่ได้ยังไม่ได้นอนนะพูดได้บอกเอาช่างงามช่งงานี่ตะกี้นี่วินได้ถ่ายพี่น้องเบิ้งข้าวเปิดเพลงเย็นพิริตกระซิบได้พี่น้องคนพากันนั่งเขาเพราะว่าพากันนั่งเข้าบนโมต้มกาแฟบ้านะโม่งใหญ่หนึ่ง ตอนนี้บรรยากาศกำลังคึกคืนพี่น้องเดี๋ยวไปตัดต่อเอาดูได้หนึ่เตู้เต็มแ่้กันท้งย่อ มึงบ่าวอุทยัยสิมาย่างเลาะพี่น้องเอ้ยบาวอุทยพอย่างเลาะก่อนบงแม่เ่ากินข้าวพี่น้องเอ้ยตาแซ่บแท้เนาะบัดนี้บายสิาองๆเฮาางนก่อนอได้า นี่คือภายในเฮนพี่น้องอันนี้อยู่หน,น้าบ้านพี่น้องเ็อยน,าานี่หน้าบ้านหน้าบ้านในโต๊ะเดียวพี่น้องอันนี้อยู่อยู่ข้างล่างพี่น้องอยู่หอ้องโคงเกินพี่น้องแน่เกินพ,พี่น้องเกินพี่น้องก็กินแน่โอ้ยน้อนแซ่บแองพี่น้องเอย้ย ซือเาจด้ยซ้อจ่อซือนะมาหันหันกล้องมาทางนี้ก่อนกูได้มาแบบแบบ้มุนพี่น้องกลังหันปล้ามอยู่ลยอยห่ันนี้คือทางล่างตะนเ็ข้ปุ้นหรืว่าขนมจีนพี่นน้ำมี ย้ว่า,าขาร์บุนมีแมนะพี่น้องเลยเห็ดน้ำม,มี่เยาหนาไม่เหนยหนาี่เนล้อก่งมากโจ้ดพี่น้องจ้ดอย่างไส่พี่น้องเป็นลิกาซิตนะอย่าห้องน้บัตนบัไ้นะ่ตจูนนะ

ก่อนกำลังเลิเบิรตแล้วพี่น้อยเอาคันใ่ควนเสตังมาเลยนะมาเส้นี่นี่นี่เขียหน่อยมยบินมาหาได้ขึ้งามๆนะจอยยังบอท่านจะมานอนแถวนะมาแรงด้อาแรงเด้เยิ่งขึนะมาแรงนะ ก่อนุญาตเด้อพ่เท่าเด้อจะไดยวาจีบเขาว่าว่าขอนอนุญาตอ้า้อนพ่เท่ากินเบี้ยดีเบียดีเล่แล้วชวนชนพี่น้องมากินนะแม่พ่เท้า เนเนาะเนเมเเเเเเนเ้าเหมาเันบาดลยสิเพียนะมั้ับพ้เคนล้เรามีกี่เดีน้องสิคอบุญพร้ามาเลครับนี่ก็เป็นเวลาวัยม้งรับคอบุญจะคอบบุญดีจะคอบุญจะคอบ้าตะแหลงไปเล้จมีคนมาเรื่อยเนาะตอนนี้ก็กาลังซี มังค่าพี่น้องมังคาแล้วก็มัโง่เนาะเขากำลังปิดเพลงนี่เนาะเขาผู้ใจไม่ได้ตายเบิ้งเปิดเพลงไปละยอดฟิลิปปินส์เซ้าจะได้ตัวนี้บ้างเอาเอาเอามอไไงไม่ด้แล้วก็ตกทำให้น้องเลาะกันเด้อวันนี้เด้อ ช่ออะได้ังไอการกินอีมอลพี่น้องเอ้ยเจ้าภาพอันมีแฟนจ้าภาพจ้ภาพอะไรซื้อได้พิบ้าคไหนบาพิปกันพนันไทยไทยพี่น้องเบิ้งตลอดซ้อตลดซอนี่แหละชดเลม่ทาดดด สดอดพี่น้องเบิ่งได้ี่จากบาทด้โอ้ยเอิเพันกินนะแม่เอิเพัเอินไดเพอ่เเออเออเอออ พิพพตตกำลังิพอนิตต่อแพาต่อตะแรงไปแลสถานที่แห่กากรสีแดด้รพี่น้องสีหกแดงเราผู้ายมาน,นั่งเขาอันนี้ก่อนเขาติดัูบันพี่น้องนี่นั่งยอยู่นี่แหละตอนนี้เราผู้ชายก อตอนนี้ก็เป็นเวลา5โมงกว่าะว่าเอาเนาะพี่น้องสำหรับใครมารคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพ่อกับบ้าวุยใสกับซาบุนสนกานะสำหรับวันนี้บ้าวุยใสขอลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง